คอลเซ็นเตอร์จาก
ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะได้รู้นะคะรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับชุด Happy Nano Suit ค่ะให้คุณหุ่นดีและสุขภาพดีกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะรับทราบข้อมูลทั้งหมดนะคะจากผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านค่ะวันนี้ต้องขอต้อนรับกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะคะคุณณัฐรุตวิเศษวัชรกิจค่ะและท่านที่สองนะคะคุณกนกพรทองใจค่ะ
โอ้ยชอบมากเลยค่ะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดูแลหุ่นนะคะดูแลทุกส่วนของร่างกายนะคะผู้หญิงเราเนี่ยเขาบอกนะคะคุณเฟิร์นขาอย่าหยุดสวยต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ดูแลตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าความสวยอ่ะข้างนอกเขาก็มีขายได้แต่ว่าสุขภาพดีไม่มีขายเลยในโลกนี้
โอ้โห
อืมใช่แล้วล่ะค่ะ
นะคะถ้าอยากหุ่นดีหุ่นกระชับนะคะก็ต้อง Happy Nano Suit นะคะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
คือจะบอกเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้จะมีน้องเก๋นะคะเขามาแชร์ประสบการณ์ในการใช้ชุดผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือบอกว่าขนาดมีลูก2คนแล้ว
มีลูกสองคนแล้วหุ่นยังแบบใช่ค่ะ
หุ่นยังเสียยัง firm อยู่เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะคือวันนี้นะคะเรามาตอกย้ำนะคะชุด Happy Nano Suit ของเรานะคะให้คุณเฟิร์นช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่ามันแบบว่าช่วยยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ช่วยยังไงและมีอะไรพิเศษอยู่ใน
ค่ะ
Happy Nano Suit บ้างค่ะ
ค่ะก็เรื่อง Happy Nano สุดตอบย้ำอีกทีนะออกมา 2-3 วันที่ผ่านมานะคะก็
ค่ะ
ค่ะ
มีท่านผู้ชมที่สนใจแล้วโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเยอะมากนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถามถึงว่าเกี่ยวกับต่างๆว่ามันช่วยอะไรได้บ้าง เปรียบเสมือนว่าตัวเราเองอ่ะเราเกิดมาถูกไหมคะตั้งแต่เกิดเลยถึงปัจจุบันนี้อายุเราเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เปรียบเสมือนรถที่ออกมาใหม่ๆว่ามันมีเช็คระยะใหม่แต่คนเรามันจะ
อืม
ค่ะ
ไม่มีเปลี่ยนน้ำมันหรือเปลี่ยนอะไรเลยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยได้บอกให้คุณป้าคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณป้าบอกว่าถูกใจใช่เลยเดี๋ยวจะนั่งรถมาที่กรุงเทพ
โอ้ ถูกใจใช่เลย
โอ้ถูกใจใช่เลย
ค่ะ ก็บอกว่าทำไมป้าถูกว่าถูกใจใช่เลยบอกตั้งป้าตอนนี้67ป้าไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันตัวเองเลยป้าพูดอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าได้ยินว่าตัวที่เฟิร์นพูดไปเนี่ยมันไปตรงกับที่ป้าเป็นอยู่นะคะ
ค่ะ
สุขภาพไม่ดี
อืม
นะคะทานข้าวไม่ได้นอนไม่หลับทำอะไรก็ไม่ได้ได้แต่มอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มองไปวันๆว่าเวลานี้กี่โมงแล้ว
อ๋อ
เวลานี้กี่โมงแล้วต้องทำอะไรต้องทานยา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆป้าเป็นอย่างนี้มา6
ค่ะ
ปี
โอ้
โอ้ยทาน
6
ย
ยาต่อเนื่อง
ปีคุณคิดดูสิว่า365วันกี่วันอะ6 ปี
ค่ะโอ้โหเยอะเยอะ
กี่เท่าไหร่อะ
เยอะเยอะมากค่ะ
365 วัน 6
ค่ะเยอะค่ะเยอะไม่
ใช่
38
ไหว
ไหมคะ
2,000 กว่าวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วป้าบอกว่าเป็นอย่างนี้มาทั้งนานแล้วแล้วก็ได้ยินที่เราพูดไปปุ๊บป้าบอกว่าแค่ได้ยินแค่นั้นไม่พอเราจะบอกว่าแค่คุณได้เห็นแค่เราพูดคุณอย่าเชื่อคุณต้องสัมผัสแล้วคุณค่อยว่าเชื่อหรือว่าใช่หรือ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่คุณจะเป็นคนตอบเราไม่ใช่ตอบให้คุณนะคะเรา
ค่ะ
อืม
มีหน้าที่ที่จะเป็นคนบอกให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาได้ยินว่าตัวเฟิร์นเองอ่ะเคยเป็น
เกิดอุบัติเหตุ
เกิดอุบัติเหตุค่ะ
เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะก็กึ่งอัมพฤกษ์อัมพาตมันไปตรงกับที่ป้าเป็นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ป้าเขาบอกว่าแรกๆสุขภาพดีอยู่แล้วแล้วมาซ้ำด้วยว่าสุขภาพไม่ดีก็เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเสร็จปุ๊บแล้วตอนนี้โรคต่างๆก็มารุมเร้า
อืม ค่ะ ค่ะ
รุมเร้าก็คือเป็นโรคท้องผูกมั่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ปวดเข่าเป็นเบาหวานเป็นไมเกรนตอนนี้มาหมดเลยโรคทุกโรค
โห
ที่คนเราที่กินไม่ได้นอนไม่หลับมันจะเป็นแหล่งก่อเกิดของโรคเหมือนกับ
อืม
กระมังที่มันมีน้ำแล้วเป็นแหล่งก่อเกิดที่ยุงลายมามีเป็นอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆเป็นโรคต่าง
อ๋อสะสมมาแรมป
ทุกอย่างมา
สะสม
แทรกีซ้อน
สะสม
ใช่
ลง
มาแรมปี
แต่นี่คือสะสมในร่างกายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทานเข้าไปเรื่อยๆอาหารวันละ3อย่าง5อย่าง
ค่ะ
บักหมมอยู่ในท้องเราอะมันถังขยะ
ค่ะ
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 ถูกไหมคะแล้ววันนี้ป้าก็ฟังแล้วเนาะก็ขอบคุณป้าด้วยนะคะก็ขอให้ป้าเป็นกำลังใจให้ป้าวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพเดี๋ยวป้าจะ
ค่ะ
ค่ะ
มา
อ๋อจะได้พบ
วันนี้เรามาดูซิว่า
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ตอบย้ำคนที่ได้ติดตามนะคะ
ค่ะ อื
ค่ะ
แล้วเราก็ได้พูดถึงว่า
ม ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณโทรเข้ามาเราจะตอบคุณสดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เรามาดูซิว่าการตัดเย็บออกแบบของเราเยอะมากว่าการที่เราเอาใจใส่ทุกตาราง
ค่ะ
ทุกตารางไม่ใช่ทุกตารางนิ้วนะทุก
ทุกทุกทุกเขาเรียก
ทุก
ทุก
อนูของจุดเลย
จุดทุก ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นจุดบ่งบอกของหัวใจของคน
อืม
นะคะ
ค่ะ
เรามาดูซิว่าเส้นประสาทของเราทั้งหมดมันล้นอยู่ที่ไหนนะคะเราก็จะบอกว่าจะอยู่ตรงเอากลางหลังก่อนกันละกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่คือกลางหลังของเราทั้งหมด
ส่วนหลังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนเราเนี่ยที่เราจะเน้นอยู่ว่าคนเราแขนขาดเดินได้ขาขาดเดินได้ถ้ากระดูกทับเส้นประสาททำไมเดินไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
จุดใดจุดหนึ่งของร่างกายของเราแค่ปกป้องเราก็เดินไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะเอาอะไรมาพยุงล่ะคะเอา
อืม
ค่ะ
ไม้มาค้
ค่ะ
อืม
ำไม้ค้ำถ้ามันเจ็บเราก็ต้องปล่อยถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะเอาอะไรมาค้ำไว้ตลอดเวลาล่ะ
อืม
ก็คุณก็ตอนนี้เขาฟันไม่ดีเขาก็หลัดฟัน
ค่ะ
ค่ะ
สมัยก่อน 30-50 ปีที่แล้วหมดสิทธิ์ไม่ต้องพูดถึงถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนี้ดัดฟันได้ดัดสุขภาพได้
อื
นวัตกรรมล้ำหน้าแล้วค่ะ
ม อ่
ค่ะ
เห็นไหมคะ
าค่ะ
เราดูซิว่าอันนี้จุดต่างๆที่เราเอาวางไว้ข้างหลังของคุณก็คือเป็นส่วนประกอบทั้งหมดเนื้อผ้าจะเป็นไลกานาโนยาชงข้อผ้าเหลี่ยมมีหน้าที่ทำอะไรฆ่าเชื้อแบคทีเรียทางอากาศหลับเกณฑ์กายที่ไม่พึงประสงค์ท่านจะใส่5วัน10วัน15วันไม่ต้องซักก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อินฟราเรดก็จะถักทออยู่ทั้งตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีหน้าที่เผาผลาญไขมันส่วนเกินนาโนก็จะอบรัดให้สรีระของท่านในแร่สัดส่วนนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วหินควอนตัมนี่ก็จะเป็นเรียงมณีกุลไม่ได้ลำไม่ได้แรงในร่างกายให้ท่านให้สมดุล
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เซลล์ของเรานี่เป็นเซลล์ที่มีชีวิต
ค่ะ
เซลล์ที่มีชีวิตแต่มันยังขาดความสมดุล
อื
ค่ะ
นะคะอาจจะมากไปน้อยไป
ม
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดอันไหนจุดที่ขาดมันจะสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง
อืม
แข็งแรงขึ้น
อันไหนที่เกินมันจะบล็อกแล้วไม่ให้เกิด
อืม
ค่ะ
หินควอนตัมมีหน้าที่ไปเรียงโมเลกุลไม่ได้ลำไม่ได้แรงในร่างกายให้สมดุลอย่างเช่นปวดหัวปวดหลัง
ค่ะ
ปวดเอวเป็นไมเกรนนอนไม่หลับปวดเข่าน้ำในหูไม่เท่ากันช่วยบรรเทาได้
โอ้โ
โอ
คือ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันไปจุดกับตรงไหนมันก็จะ spark กับตรงนั้นนะคะอันนี้คือกลางหลังข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตรงนี้นะคะเอาใจใส่หลายๆรอบที่ทุกท่านต้องรู้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าต้นขาเราที่มันใหญ่ที่เป็นเซลลูไลท์ที่มันถูกบล็อกที่มันไหลลงมา
อ๋อ
ที่
ค่ะ
พอไปอื
เขาบอกว่านี่เป็น
ม
ขออนุญาตพูดก้นนะคะ
ค่ะก็
ค่ะ
นะจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่
ไม่มีชื่ออื่น
ค่ะ
แล้วนะคะ
ไม่มีชื่ออื่น
ค่ะ
ไม่มีชื่ออื่นมากกว่านั้นนะนี่
ค่ะ
ค่ะ
แหละค่ะมันจะห้อยเห็นไหม
ค่ะ
ย้อย
ย้อยลงมาเป็นแรง
ตามแรงโน้มถ่วงของโลก
ตามแรงโน้มถ่วง
ค่ะ
โน้มถ่วงของโลก
ค่ะ
ค่ะ
ห้อยลงมาปุ๊บคราวนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ
เป็นก้อนเลย
อ๋อ
เซลลูไลท์เป็นก้อนเป็นกำสะสมห้อยลงมาเยอะๆเพราะว่ามันไม่มีทางไปไหนได้ละนอกจาก
สะสมนะคะ อืม
ค่ะ
อยู่ตรงนี้
ไหลอิสระ
ไหลย้อนอย่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
อิสระไหลอิสระ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็ผัดขึ้นเพื่อตรงนี้นะคะมันจะไหลมาปุ๊บเราจะเย็บไป
ค่ะ
ได้ของเราก็เป็นด้ายมีพลังนะคะขัดด้วยหินพลังงานในเครื่องจักรเทคโนโลยีละเครื่องหนึ่ง
ค่ะ อืม
นาโน
นี้เราอย่าบอกว่าเป็น ไม่ใช่10 ล้านนะคะ
ค่ะ
มากกว่านั้นเลย
มากกว่านั้นนะคะ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็เอานี้เป็นบล็อกที่1บล็อกที่2บล็อกที่ 3คุณจะมาไม่ได้มันต้องกระตุ้นกลับไปอ่ะคุณต้องอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ที่คุณต้องควรอยู่เท่านั้นคือบล็อกไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณเห็นไหมคะโอ้โหเขาเรียกว่าก้นเป็นก้นเอวเป็นเอวอันนี้คือสำหรับข้างหลังนะคะแล้วก็ท่าน
อืม
ค่ะ
ผู้ชมก็สงสัยว่าคุณเฟิร์นคะนะคะทุกครั้งที่โทรมาบอกว่าไอ้ที่อยู่ข้างนอกคืออะไรชิ้นเดียวกันไหมเปล่าค่ะนี่คือกางเกงใน
ค่ะ กางเกง
อืมนี่คือสาธิตให้ดูว่าถ้าใส่
นะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่เป็นกางเกงในนะคะ
จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากของเราเนี่ยผ้านี้เป็นผ้าทั้งตัวนะคะเย็บเป็นผ้าไขว้เนื่องจากว่า
อืม
ค่ะ
ไหล่ของ ไหล่ซ้ายของคุณต้องแบกพุงขวาไว้
ค่ะ
นะคะไหล่ขวาของคุณก็ต้องแบกพุงซ้ายไว้เพื่อมันไขว้ไว้เมื่อให้มันไขมันคุณ
อ๋อพยุงกันไว้ค่ะ
พยุงไว้ไม่ต้องให้เป็น
ค่ะ
อื
ชั้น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 
ม
แบบบางคนเนี่ยใส่แล้วม้วนแล้วเป็นชั้นเลยเห็นไหมคะเหมือนข้าวต้มมัดอย่างนั้นนะของเราไม่มีแน่นอนนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
คือจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เซ็กซี่ตั้งแต่ข้างในยันข้างนอกน่าสัมผัสค่ะ
อ่า ค่ะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นโหดีไหมท่านก็ดูเอาก็แล้วกันนี่เป็นกางเกงในเราจะเปิดเป้าไว้นะคะท่านจะถ่ายหนักถ่ายเบาเข้าห้องน้ำไม่ต้องไปหนักหรือกังวลอะไรว่า
ค่ะ
ค่ะ
ห้องน้ำจะ สกปรกหรือไม่สกปรกห้องน้ำสกปรกมากนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
โหมีเชื้อราหรือไม่รู้ว่าเป็นเชื้ออะไรไม่รู้ว่าฉี่ของใครเป็นฉี่ของใครแต่อย่ามาอยู่กับเราก็แล้วกัน นะใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
นี่คือเราจะอธิบายให้ฟังว่าอันนี้คือข้างหลังแล้วก็จะเก็บหมดเลยนะคะตรงใต้จักรแร้ของท่านที่เป็นมีเนื้อที่เป็นก้อนนะส่วนมากเราใส่เสื้อแล้วตรงนี้มันจะเป็นก้อนออกมาเห็นป่ะคะเป็นปิ้นตรงนี้เราจะเก็บหมดเลยนะจะยกหมด
อืม ค่ะ นึกออกค่ะ
ค่ะ
แล้วมาข้างหน้านะคะเราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะคะท่านดูนะคะอันนี้ก็จะดามกระดูกสันหลังท่านไว้เลยนะคะเวลาท่านจะก้มจะเงยจะเดินอะไรก็ได้เนี่ยสะบัดซ้ายสะบัดขวา2เม็ดนี่คือเป็นโยโย่2เม็ดนี้ก็เขาเรียกว่าบันเอว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนเราถ้าบันเอวไม่ดีก็ยกของไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ไปเลย
จะปวดหลัง
ปวดหลังเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเห็นแล้วดูแล้ว ดูนะน่าสัมผัสเนาะเซ็กซี่
เซ็กซี่ค่ะแล้วจะช่วย
นะคะ
ค่ะ
พยุงหลังแล้วทำให้ไม่ปวดหลังด้วยนะคะแล้ว
ใช่
ค่ะ
ก็ปรับบุคลิกภาพของเราด้วยให้เป็น
ค่ะ
ค่ะ
คนเดินสง่าผ่าเผยแล้วก็หลังตรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาดูข้างหน้านะคะ
นะคะ ค่ะ
ของเราก็จะเล่นลำดับนะคะมีตะขอไม่ต้อง
ค่ะ
อืม
เป็นผ้าชิ้นเดียวแล้วดึงขึ้นมาสะโพกเราจะใหญ่กว่าเอว
ค่ะ
อ
อ๋อค่ะ
เมื่อสะโพกืใหญ่ๆแล้วก็เอวมามันเราเวลาเราทานอะไรมันก็จะมากองอยู่หน้าท้องแล้ว
ม
ค่ะ
มันผัดมามันมาอยู่ตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
ผ้ามันจะยืดหยุ่นมากกว่าที่สะโพก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันกองอยู่ตรงนี้มันก็หลมเวลาเราจะทานอะไรก็โหใส่เข้าไปเลยกินได้เยอะทีนี้เราเข้าใจว่าตรงนี้มันฟีดแล้ว
ค่ะ
คงตรงนี้คงไม่เป็นไรทานเท่าไหร่ก็ไม่อึดอัดถูกไหมคะแต่
ค่ะ
อืม
คุณทานเข้าไปเถอะค่ะวันละชามสองชามต่อรอบนะคะแล้วก็เห็นอะไรก็
ค่ะ
รับประทานเห็นแล้วอร่อยจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ ผ้าที่ดีเขาบอกว่าผ้าเผาผลาญเผาผลาญต้องเผาผลาญเป็นจุดจะไปเผาผลาญทั้งหมดนะคะ
อ๋อ
ของเราจะบอกว่าเป็นจุดไหนเห็นไหมคะของเราจะมีเน้นว่าตรงไหนคนต้องเยอะตรงไหนคนต้องน้อย
ค่ะค่ะ อื
ค่ะ
ม
เห็นไหมคะถ้าคุณเอาไปเยอะทั้งหมดเลยข้อที่หนึ่งมันจะเผาผลาญหมดเลยข้อที่สองมันจะอึดอัดมันจะแข็งไปทั้งตัว
อ๋อค่ะ
อืม
นะคะ
เหมือนเวลาเราใส่สเตย์มันจะบล็อกไปหมดเลย
ถูกต้อง ถูก
ใช่
ทำให้เรา
ต้องค่ะ
อึดอัด
หายใจไม่ออก
นี้แหละค่ะข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมี3ลำดับตะขอ1 2 3นะคะคุณข้างแรกคุณก็ใส่คุณใส่ตะขอแรกก่อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ยังมีกางเกงอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในหน้าท้องมีอีก4ใต้
ค่ะ
ค่ะ
ราวนมมีอีก2ตรงนี้มี2ข้าง
ค่ะ
อืม
เป็น
อ๋อ
จุดควอนตัมจะอยู่จุดที่สำคัญในการเผาผลาญ
ตามจุด
อ
สำคัญสำคัญทั้งหมืด
เลย
ม
ค่ะ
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 แล้วก็เหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณใส่ตะขอ1ถึงตะขอ3 ลดไปแน่นอน
ค่ะ อื
5กิโล
มเขาบอกว่าเนื้อผ้านะคะเป็นไลกานาโนด้วย
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะช่วยเกี่ยวกับการระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะใครนะคะที่อยากจะแบบว่าลดหุ่นนะคะหรือว่าใครที่แบบว่าอาจจะปวดหลังใส่ส้นสูงเยอะๆหรือว่าพวกที่จะต้องแบบว่าใส่ส้นสูงเดินเยอะๆสาวออฟฟิศนะคะก็ควรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
Happy Nano Suit นะคะตอบโจทย์คุณได้
ใช่แล้วล่ะค่ะและคนที่ยังสงสัยเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมนาโนนะคะช่วงหน้าเราจะได้รู้ลึกรู้ละเอียดเลยว่ามันช่วยสุขภาพของเราอย่างไรกันบ้างนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใครช่วยฉันได้บ้าง โอ้ย ไม่ต้องหนักใจกับการควบคุมน้ำหนักอีกต่อไป ปฏิวัติหุ่นสวยเพรียวกระชับทันใจด้วย Happy Nano Suit นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศญี่ปุ่น ที่ใช้นาโนเทคโนโลยี ผลิตจากเนื้อผ้าไลก้าใยสังเคราะห์ ให้ความรู้สึกบางเบาโปร่งสบาย โอบกระชับสรีระ ระบายอากาศได้ดี ช่วยทดแทนการออกกำลังกาย และสามารถสวมใส่ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็ดูปราดเปรียวคล่องตัว หรือจะช้อปปิ้งให้สะใจ แบบตะลุยทุกร้านค้า หรือแม้แต่สนุกกับกีฬาสุดโปรดของคุณ Happy Nano suit ก็สามารถเผาผลาญพลังงานส่วนเกินของคุณได้ตลอดทั้งวัน ด้วยการผสานพลังสเกลาจากหินควอนตัมที่ฝังอยู่ใน 14 จุดสำคัญทั่วร่างกาย จะปล่อยประจุลบออกมาเพื่อปรับสมดุลให้ร่างกาย ด้วยการจัดเรียงโมเลกุลเม็ดเลือดแดง จึงช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ดียิ่งขึ้น
พิเศษซื้อวันนี้รับฟรีทันที กางเกงเพื่อสุขภาพสำหรับท่านสุภาพบุรุษที่ผสานพลังจากหินควอตัม 14 จุด ช่วยปรับสมดุลให้กับฮอร์โมนเพศชาย สร้างความมั่นใจให้คุณเป็นชายสมชาย
Happy Nano suit เสริมอกยกกระชับ ปรับเสน่ห์ในตัวคุณ
โอ้โห
โอ้โหเสริมอกยกกระชับนะคะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยกับ
ใช่ค่ะ
Happy Nano Suit
ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนี่ค่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ค่ะเมื่อกี้ที่ค้างกันไว้เกี่ยวกับนาโนนะคะซึ่งหลายๆคนยังสงสัยอยู่ว่ามันช่วยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับเลือด
ค่ะแล้วช่วงนี้ค่ะ อืม ค่ะ
DNA ต่างๆของมนุษย์กันบ้างอันนี้ต้องมารับทราบจากคุณณัฐรุตแล้วล่ะค่ะว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ครับรายละเอียดของผ้าไลกานาโนเป็นใยซึ่งมีส่วนประกอบของ
ค่ะ
พลังงานควอนตัมแท้ที่
อืม
ค่ะ
จริงแล้วพลังงานควอนตัมก็คือประจุไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้มนุษย์ของเรามีเลือดซึ่งเป็นน้ำไปหล่อเลี้ยงเลือดคือชีวิตมนุษย์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เลือดเกิดขึ้นได้ยังไงก็เกิดจากที่มนุษย์รับประทานอาหาร มาทั้งชีวิตตัวแรกเลยเกิดมาครั้งแรกก็ดื่มนมคุณแม่ที่อยู่ในท้องถึง9
อืม
ค่ะ
เดือนนะครับนั้นคุณแม่ทานอะไรเข้าไปปุ๊บจะตกถึงลูก
อ๋อ ค่ะ
ในที่เป็นนมนะครับเป็นสารอาหารจริงๆแล้วก็คือในเลือดมีพลังงานไฟฟ้ามีประจุไฟฟ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
การที่ใช้ผ้าไลกานาโนเป็นการปรับสภาพสมดุลของร่างกายในเม็ดเลือดไปกระตุ้นทางเดินของเลือดที่ไปเลี้ยงปลายประสาทใน 75,000 ล้านเซลล์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า
อืม
พอมีใส่ประจุไฟฟ้าลงไปจุดหนึ่งจุดใดแสดงว่าเป็นการปรับขบวนการเดินของเส้นเลือดทั้งหมดไปเลี้ยงร่างกาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ค่ะ
เลือดที่มีประจุได้มาจากอะไรจากธาตุอาหารที่มนุษย์กินกันอาหารไทยอาหารมุสลิมอาหารเหนืออาหารใต้ จ่อมปลาร้าก็ตามที่เรา
ค่ะ
อืม
พูดแตกต่างกันแต่ในที่สุดแล้วมนุษย์ก็นำแปรรูปที่ลักษณะที่ตัวเองชอบแตกต่างกันนำไปสู่กระบวนการใส่ปากทั้งสิ้น
ค่ะ
อืมค่ะ
เสร็จเรียบร้อยก็ไปเป็นรวมเป็นสารอาหารที่ไปใช้หล่อเลี้ยงชีวิตในสิ่งที่ร่างกายต้องการคราวนี้
ค่ะ
อืม
ใส่มากเกินไปทางวงการแพทย์ก็บอกว่า
ค่ะ
over เช่น
ค่ะ
อืม
over ไขมันเยอะเกินไปไขมันมี
ค่ะ
HDL มี LDL มีเลือดเป็นพิษนะครับก็เกิดจากธาตุอาหารทั้งหมดเกิดจาก
อืม
ค่ะ
สารปลอมปนไปตั้งแต่น้ำที่คุณดื่มเข้าไปเลยแสดงว่าเลือดที่คุณอยู่นั้นถ้ามันเสียสมดุลเมื่อไหร่
ค่ะ
นะครับมีธาตุอาหารที่ผิดปกติเคมีต่างๆที่อยู่เข้าไปปุ๊บก็ไปอยู่ในเลือดไปเลี้ยงปลายประสาททำให้ร่างกายเราเสียสมดุลนั่นเอง
อ
การใช้
ื
ค่ะ
ม
ผ้าไลกานาโนที่คุณเฟิร์นได้อธิบายถึงนวัตกรรม การคิดค้นการศึกษาการใส่จุดการใช้อิลาสติกต่างๆนะครับเป็นการค้นคว้านะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดามันเป็นเสื้อผ้าที่เป็นนวัตกรรมนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับการค้นคว้าการศึกษาเพื่อให้มีข้อมูลความรู้องค์ความรู้ก็คือกระชับส่วนไหนต้องการให้จุดไหนใหญ่เช่นหน้าอกเล็กไปใส่เสื้อผ้าของ Happy Nano แล้วเว้นไว้นะครับไม่เกิน6เดือนนะครับส่วนที่เราเว้นไว้เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมาฟูขึ้นมาส่วนตรงไหนต้องการจะรัดไว้มันก็จะรัดไว้ให้ได้สัดส่วนมันเหมือนกับการใช้เฝื
ค่ะ
ค่ะ
อกอ่อนสำหรับคนไข้ที่ไม่ต้องการให้กล้ามเนื้อบางส่วนเคลื่อนไหวบางส่วนที่เคลื่อนไหวก็ปล่อยให้มีอิลาสติกยืดหยุ่นได้นะครับเพราะ
อ
ค่ะ
ฉะนั้นื
ม
การปรับประจุไฟฟ้าก็ช่วยในเรื่องของตรงนี้ที่คุณเฟิร์นอธิบายนั่นถูกหลักของเสื้อผ้านาโนจริงๆเสื้อผ้าทุกคนสามารถจะตัดได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ชุดชั้นในนะครับนี่ขนาดอยู่ภายใน
ค่ะ
ค่ะ
ยังดูสวยขนาดนี้อยากจะใส่โชว์ภายนอกด้วยซ้ำจริงๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆนี่เป็นของขวัญสำหรับสุภาพสตรีและ
ค่ะ
ค่ะ
สุภาพบุรุษก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
อันเป็นนวัตกรรมที่ใช้แล้วทุกคนจะต้อง
อืม
happy มนุษย์ต้องการอย่างเดียวคือความสวยความงามเรื่องของสุขภาพสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณเฟิร์นบอกว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่หาซื้อได้ที่บริษัทแฮปปี้นะครับ
อ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชุดแบบนี้นะครับไปซื้อตามท้องตลาดดูเหมือนกันดูคล้ายกันแต่ภายในในรายละเอียดของเส้นใยนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตัว
า ค่ะ
ค่ะ
อืม
นี้สามารถจะใช้เครื่องวัดประจุไฟฟ้าด้วยพลังงานควอนตัมได้ซึ่งมีงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีผู้วิจัยก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์ดร.วิจิตรนะครับเคยทำงานวิจัยในเรื่องของพลังงานสเกลาไว้
อืม
คุณเฟิร์นได้นำเส้นใยจากเหรียญควอนตัมหรือพลังงานควอนตัมเป็นหินภูเขาไฟนะครับซึ่งมี
ค่ะ
ค่ะ
ประจุไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการรองรับในความเชื่อว่าเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นความเชื่อนะครับสามารถจะซื้อเครื่องที่วัดประจุไฟฟ้าของชุดนาโนได้นะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
สามารถจะ test ได้ว่าโอเคชุดที่ใส่ทุกชิ้นมีพลังงานจริง
ค่ะ
นะครับส่วนคุณต้องการจะไปปรับจุดไหนเช่นตั้งแต่ถุงเท้านะครับชุดกางเกงในผู้ชาย
อืม
ชุดชั้นในผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
ชุดกระชับทุกอย่างเพราะฉะนั้นแสดงว่าใยไลกานาโนเนี่ย ถ้าคุณหรือมนุษย์ได้นำไปใช้ส่วนไหนต้องการให้กระชับส่วนไหนต้องการให้ร่างกายส่วนไหนนะครับเราก็มาแปรรูปนะครับเป
อืม
ค่ะ
็นผลิตภัณฑ์ที่มนุษย์มีความต้องการ เพราะนั้นจะช่วยในเรื่องของสุขภาพของสุภาพสตรี
อ๋อ ค่ะ
อ
ต้องการจะลดให้กระชับหน้าท้องอย่างไรส่วนไหนต้องการได้พวกนั้นนี่เป็นนวัตกรรมและเป็นสิ่งที่
ื ม
เป็นของขวัญสำหรับคนที่ต้องการสุขภาพดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของทางด้านวิชาการก็เป็นที่ยอมรับกันว่าไรก้านาโนนี่เป็นนวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะช่วยได้จริงๆดังนั้นสำหรับคนที่ป่วยก็สาเหตุเลือดลมเดินไม่สะดวก
ค่ะอืม
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการที่ บล็อกไขมันแปลงพลังงานจากไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้น สุภาพสตรีที่แขนห้อยนะครับ ก้นท้องหน้าท้องก้นห้อยมาตัวนี้สามารถจะรัดไว้ก็เหมือนกับ
ค่ะ
การจัดสรรระบบกล้ามเนื้อ ของคุณสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษเช่นมีหน้าท้องเดิมเนี่ยอาจารย์ก็ใหญ่มากน้ำหนัก
ค่ะ
97 นะครับอาจารย์ก็ใช้คุณเฟิร์นก็ทำไปให้ใส่
อื ม ค่ะ
ตอนนี้เหลือ 84 กิโล
ค่ะ
โอ
แต่ว่า
ว้าว
้
คงไม่ใช่ชุดอย่างเดียว ก็ต้องมีอาหารที่เป็นประโยชน์ในการเบรกด้วยนะครับ
ค่ะ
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 กินตามใจปากก็จะเป็นหมูนะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าตามใจอย่างอื่นก็จะเป็นอย่างอื่น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่องค์ประกอบส่วนหนึ่งส่วนใด เป็นองค์ประกอบโดยรวมของมนุษย์ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ฟังรายการนะครับ ก็ ใช้เป็น สิ่งที่เป็นสมบัติที่จะมอบให้กับร่างกายของท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า
ค่ะ
เกิดมาชาติหนึ่งนะครับ คงจะมีของฝันที่ร่างกายได้พาเราไปทุกที่นะครับ
ค่ะ
อืม
มอบชุดแฮปปี้เป็นของฝันสำหรับท่านผู้ชายที่อยากจะได้ความประทับใจจากภรรยาที่บ้านก็ซื้อไปให้ภรรยาก็จะได้ภรรยาใหม่ขึ้นมาทันที
ค่ะ นี
ว้
นะครับเพราะ
่
าว
ฉะนั้นเป็นของฝันล้ำค่า
นะคะ ค่ะ
สุภาพสตรีท่านใดที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แฮปปี้แล้วจะมีความรู้สึกว่า 1 มั่นใจ
ค่ะ
2 หุ่นจะดีขึ้นดู
ค่ะ
ค่ะ
ถึงเรื่องน้ำหนักดูของหุ่นกระชับนะครับก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกต่อไปก็คือจะต้องรับประทานอาหารนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่มันเป็นประโยชน์นะครับอาจารย์ก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ
กินแล้วหน้าสีชมพูนะครับ
อ่า
ร่างกายฟูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกอย่าง fit firm กระชับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นตัวช่วยในเรื่องของ ตอบรับกับชุดนาโนนะครับของอาจารย์ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารนะครับ
ค่ะ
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 ก็ทำวันนี้คุณเฟิร์นก็เชิญมาร่วมรายการในเรื่องของใยนาโนนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ตัวนั้นก็คือองค์ประกอบของการใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตต้องควบคู่กับการรับประทานอาหาร
ค่ะ อ
นะครับ
ื
ค่ะ
ม
เพราะต้องเน้นต้องวิเคราะห์ว่าอะไรควรจะทานเข้าไปได้มากน้อยเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
หลักของ5หมู่ ถ้าเรากิน5หมู่ ใช่ไหมคุณหมอบอกให้ทาน5หมู่ที่เราเรียนมา5หมู่ จริงๆวันนี้2หมู่3หมู่ก็ทานไม่ไหวแล้ว เพราะว่าถ้าทานครบ5
ถูกค่ะ
ค่ะ
หมู่นี่กลายเป็นหมูแน่นอน ใช่ไหมครับ
<laughs>
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะต้องดูแลตัวเองนะครับหมั่นพิจารณานะครับศึกษาหาความรู้
ค่ะ
หลังจากที่มนุษย์ทุกคนจบมาแล้ว ไม่เคยศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่แท้จริงเลย
อืม
ค่ะ
นะครับการค้นพบที่คุณเฟิร์นค้นพบนวัตกรรมเสื้อนาโน
ค่ะ
เป็นการ มอบสิ่งที่ดีมีคุณค่าของฝันล้ำค่าให้กับเพื่อนมนุษย์ทั้งโลก
อืม
นะครับนำไปใช้เป็นทรัพย์สมบัติติดกายไปจนลมหายใจสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งมนุษย์ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับ
โอ้โห
เป็นความสุขของมนุษย์
ก็ช็อตหน้า
ค่ะ
เลย
ก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ก็คงจะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ความรู้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะตอบเกี่ยวกับโปรโมชั่นดีกว่าคุณผู้ชมคงจะอยากทราบกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะโหค่ะ อืมโปรโมชั่นค่ะคุณเฟิร์นขา
โปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่เราขายเท่าไหร่แล้วก็จะเป็น 17,000 20,000 30,000 ก็ไม่ขายนะคะ ใน
ค่ะ
ค่ะ
รายการนี้เราจะขายที่ 15,000 นะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยังมีของแถมก็คือว่าแถมกางเกงในของคุณผู้ชายให้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
อืมค่ะ
4,900 จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย
ค่ะ ทั่วประเทศ
อื
นะคะ
เลยนะ
มค่ะ
แล้วก็สวมใส่ตรงนี้เสร็จแล้วอย่าลืมทาน
คะ
FP11
SP11 ค่ะ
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 ก็เขาเรียกว่าเอาย้อนกลับมาก็คือวันๆต้องหวานอยู่แน่นอนเลยถ้าใครซื้ออะไรให้ใช่
อ๋อ ย้อนวัยสาว
ใช
ค่
กลั่บมา
ถูก
ะ
ย้อนวัยสาวให้มีความสาวแล้วก็ความสวยเหมือนวันแรกที่เราแต่งงานกันนี่
ต้องค่ะ ใช
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ใช่ครับ
ขานะคะก็คือว่าโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ
Happy Nano Suit นะคะปกติ 17,500 บาทนะคะวันนี้นะคะสำหรับรายการนะคะผู้หญิงคิดเป็นนะคะเหลือ 15,000 บาทนะคะแถมฟรีนะคะชุดชั้นในของคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ ของคุณผู้ชายด้วย
4,900 บาทฟรีค่ะนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่นี่เหมือนได้สามีใหม่เหมือนกันเป็นแพ็คคู่ไปเลยนะคะของคุณผู้หญิงและผู้ชาย
ค่ะ สามีใหม่ ค่ะเขาบอกว่าป้องกันโรคที่แบบว่าไอ้นี้ด้วยมะเร็งในอัณฑะของผู้ชายด้วยนะคะ
ต่อมลูกหมาก
ค่ะตอบลูกหมาก
ต่อมลูกหมากด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะปัญหาสุขภาพต่างๆนะคะและตัวช่วยค่ะ
ค่ะ
FP11 ด้วยนะคะ
FP11 น่ากินแล้วนะคะหน้าจะใสเราถ้าเราพูดก็เป็นสโลแกนก็อกฟูโลฟิต
ค่ะ อ่า
ค่ะหน้าใส
นะคะ
คือ
อมชมพูเลย
ใช่ค่ะถ้าเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ใครนะคะอยาก reboot เครื่องใหม่นะคะ reboot นะคะร่างกายของเรานะคะใช้งานมาแบบว่าแรมปีนะคะ reboot ให้มันแบบว่า fresh ขึ้นมาใหม่นะคะหุ่นเพรียวกระชับนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย SP11 ด้วยค่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะข้อมูลทั้งหมดแล้วต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเรานะคะคุณกนกพรทองใจค่ะและคุณณัฐรุตวิเศษวัชรกิจค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าของเราจาก Ego Flower Indie Punk Berry I Am Pie และร้านไนสเกะค่ะ
ค่ะซึ่งเครื่องสำอางนะคะ BSC นะคะแต่งหน้าโดยประกบซินดี้กรุ๊ปค่ะค่ะ
ค่ะและวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะยังได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับ Happy Nano Suit นะคะและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคุณผู้ชมต้องรอติดตามชมนะคะเวลาเดิม
อืมค่ะ
11 นาฬิกาค่ะวันนี้นะคะเราทั้ง4คนนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ